เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน โอ้ย เสื้อขาดแล้ว
แล้วเดียวก็ขาดเลย
โอ้ยเด้อ หนึ่งสองไป ไปวัด เอาเนาะพี่น้องเนาะกราบสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ กำลังลงมาฮอดพี่น้องเอ้ยทางบ่แซนก็ได้เนาะ เปิดภาพมาก็อยู่ที่หน้าเฮือนหน้าชานพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบอ่าปุ๊บปั๊บเลยพี่น้องเอ้ยเนาะลงมาเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเอากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบๆกับช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังบักต้นลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางอัน อ่าหลวงพ่อเพิ่นก็มานำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน โอ้ย เสื้อขาดแล้ว
แล้วเดียวก็ขาดเลย
โอ้ย ได้นี่
ขึ้นรถก็ได้เอาเชือกนี่บุกรถใช่มันบ่ทันไปหาเอาเชือกเข้า
แท้ตึงไว้ในกวนนะ
เชือกไฟใหม่
ตึงไว้น้ำแน่ก็เสือกนะ เสือกเสือกอะตึงไว้น้ำแน่
เออเชือก มันบ่ทันฮอดได้นะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อเนาะ อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ยผู้ ปะโตเนาะ เกือบได้กินนี่เนาะ เชือกขาดอันนี้ ใช้บ่ได้บ่ได้ตึงไว้เลยบ่น่ะบ่เป็นหยังบ่ เออ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตกใจเบิดกินนี่เนาะ บ่คันคือว่าบอกว่าท่านนี่เรียบร้อยแล้วกินนี่น่ะ <laughs> เราบ่ได้ยินเด้อเนาะ <laughs> เออ
ขวดหัวจะพอดอน จะเราไปขวดหัวจะพอดอนไป
โดยโดย
บ่ได้บัดนี้พอดอนบักอะไรยันขวดหัวพอดอนได้
ผูกไม้เนาะ
อ่าได้มันจับมันเงือบไปแล้วขวดหัวจะพอดอน
ใช้เชือกนี่แบบบ่ได้ตึงเลยบ่นี่แบบป้าสิเลยเพิ่นบ่นี่ แน่นอยู่หากกันไว้ไปหยังใครกลัวเฮาบ่ดึงไว้ไปจัก เออเฮาบ่ให้บ่บ่นั่นไปตอนนั้น
เอาก็บอกว่าหาเชือกดีเด้อว่ะ หาเชือกหา
โอ้
เพราะมันเชือกมันเป็นเชือกตายเขาเพื่อนเชือกไฟไฟล้นได้ เออเชือกไฟ
เอ้าบ่ได้แม่นเชือกไม้บ่ขึ้นไปเกาะเทิงพุ่นน่ะ
ไม่อยู่ พอแล้ว
โอ้ของโจเห็น โอ้ย
เอาเฮ็ดให้คนคนตัวเองเรา
มันหาหลอกเพื่อนเอาเดี๋ยวกันตายกระดอก
โอ้เนาะ
เอาไปวิชามันดอกอยู่เพราะ
อัน อ่า ทาง อ่าหลวงพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่านมัสการเด้อเนาะทางหลวงพ่อเนาะ
เออเจริญพรลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดย อ่าเนาะ
อันนี้พอก็เอาเมื่อเฮ็ดโป่งว่ามันเอาเมื่อเฮ็ดแน้วอื่นหรอก
โอ
เมื่อโกง
เฮ็ด
เป็นเป็นไม้
เพราะว่าวัดเท่าน่ะมันโป่งมันสิแตกแล้ว
อ๋อ
ก็ว่านี่ถ้าว่าผู้ใดมีศรัทธมศรัทธาเนาะอยากประกอบชวนเนาะ เออ
โดย
เท่าไรก็แล้วแต่เนาะสร้างบุญสร้างกุศลนำกันเฮ็ดโป่ง
อ๋ออันนี้แม่นสิเอามือเฮ็ดโป่งเนาะ
เออ เออเมื่อแล้วก็ตัดเฮ็ดโป่งเนี่ยมันได้สองหน่วยนี่
โอ
ฉันด้อก
โดยโดยไปทางอันอ่าทางหลวงพ่อซื้อซื้อไว้เองเนาะไม้ตัวนี้เนาะ
เออยังพอชื่อเอง
โอ
บ่มีนะครับ
้
อยากได้หนึ่งมากก็อยากเอาออกจากเดินเขานี่
แม่นแม่นเนาะ
ลูกหลาน ไม่ยังดอก
โดยโดยเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็ตอนแรกให้ให้เพิ่นบักให้แต่ว่าเพิ่นบ่บักเนาะ
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
ช่วยได้ตามช่วยคนไหนนี่
ฮะ
อ่ะ
บ่ให้เบิดได้นี่
เออตั้ง
นี่บ่เจ้าของมาเ
เออ
เออตั้งช่วยแล้วหมอนี่ก็ดี
จ้าของไม้บ่นี่
เขาบ่ให้เฮาเฮาบัดสิด่ามันบัดนี้
<laughs>
มันต่างให้เพิ่นแหน่
ต่างช่วยบ่นี่เท่าไหร่ก่อนนี่
เออ หมื่นสามกี่เขาให้หมื่นห้าบ่ขายกี่นั่น
หมื่นสาม อื
ตะกี้เขาให้หมื่นห้าเพิ่นบ่ขาย
ม โดยโดย
ใจในเชือกข้าว
หมื่นสองบัดนี้เนาะ
พอได้อยู่ได้อยู่นี่กะ
หาเชือกข้าว
พอได้อยู่แต่มันมัน
ว้า โอ้ยเนาะตกใจนำกินนี่เนาะ
ไฟล้นนี่ขาดปั๊บ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันยังแต่ริ้วนี่
หมอว่าให้แม่ค้ำหันหลายสักหน่อยหันความชู
แล้วก็เอาริ้วนี่ฮอดลงเลยเป็น
แน่อยู่แน่อยู่บัด
ใช้มันมันมัน
นี่น้ำขาดนี่
มันรุดไปไหนกินนี่น่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะนี่มันขาดนี่นะมันตายแล้ว
ฮะ
เขามียัง
เออคือต่อบ่ได้ว่าได้นี่น่ะ
มันตะกี้นี่นี่ตะกี้อยู่ร่วมกันนี่มันดึงมันขาดบัดนี่
เชือกไฟล้น
อ๋อ
เชือกไฟล้นแล้วนี่ มันนี่บ่ย้านมันนี่เฮิงเติบมันนี่มันเป็นเชือกนี่นะ
เออกันซ้ำนี่นะบ่ยาก
แต่เช็คเบิ่งหมดแล้วบ่บัดนี้
นี่นะเป็นเชือกแบบเชือกตายเขาไฟล้นนี่นะนี่
มีเส้นสัน
อ๋อ
มันขาดได้แบบนี้เนาะคันเชือกก็ดีเชือกเขามันบ่ยาวนี่เชือกเขาน่ะ โอ้ย มันบ่ยาวเชือกเขาออกมาเถื่อนเขามันบ่ยาวนี่ แบบเชือกอันนั้นน่ะมันเชิมขาดนี่มันเป็นเชือกตายอันนี้นะ
<laughs>
บ่ได้นะนี่
อ่าโต
เชือกข้าวนี่ฮะเชือกข้าวได้
มันมันตายเชือกขาดแล้วนั่น
เชือกข้าวนี่เชือกข้าวนี่เส้นเส้นหนึ่งนั่นเออเชือกบ่แพ้มันบ่ได้ไปมันบ่ได้เอาแพ้มัน
เขาไปไปเป็นเชือกตายได้เนี่ยที่นี่เชือกตาย
ได้เนาะได้บัดนี้เนาะกวดเบิ่งเบิดแล้วว่าบัดนี้บ่ได้มีหม่องต่อบ่
บ่ทันเอาหลามกันดึงเลยมันสิขาดแหละ
ได้บ่ บ่ขาดได้
ได้อยู่ได้อยู่เพิ่นว่าได้อยู่บัดนี้น่ะกินนี่น่ะมันมีหม่องต่อเด้
ขาดได้ดึงเบิดคนยังบ่ขาดเชือกนี่นะ
เออเพราะว่าเมื่อกี้นี่น่ะมันมีหม่องต่อมันเลยขาด
ข้าแก้ก็เอาเอาได้ได้อยู่สามสามสาม
เจ้าเบิ่งโลดน่ะเบิ่งเบิ่งควันมันกว่าเบิ่งควันเบิ่งควันควันเบิ่งควันมันว่า
ฮะ
<laughs> โอ้เนาะ ตกอกตกใจเบิดจีเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะยังดีเท่าว่านี่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะฉัน อ๋อโตเนาะ เออ ทางอันผู้ผู้นั่นก็บ่ได้บ่ได้ยินได้กินนี่เนาะ ถ้ามันซ่าถ้ามันซ่าไปนึงมันง่าย
นอนนอนนอนอย่างเดียวแล้วว่ะ ห้องห้องไก่พุ่นเนาะ
โอ้ยเนาะบ่ได้ยิน อ๋อโต บ่ผู้เฮาผู้เฮาเฮาบักนี่เฮาบ่ฮู้แล้วเนาะเออ
ทำอย่างเดียวเลย
อืมปอโตพี่น้องเพิ่นก็เล็งให้จุดที่ว่าเป้าหมายของเพิ่นพุ่นแหล้วเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยตกใจเบิดเลย
บังบังเขาพางได้บังเขาพางเออ
อ๋อโต โดยทางแม่นหุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเจ้าเห็นบ่กินนี่นะ
ข่อยจนแล่นปุ๊บ
ลงมาก็ยังบ่แซนก็แบบปุ๊บปั๊บประกอบกล้องกันตัวสิบ่ทันกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นกำลังตัด
ว้าโตเนาะ
สบาย
โดยโดย อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังสิอ่าดึงรอบที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้นี่นะ อ่า เกิดเหตุในแนวนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเสือก ขาดเนาะเสือกนี่เสือกไหม้อยู่แต่ว่ามันเป็นหม่อง อ่าคล้ายเคียงคือหม่องต่อซี่อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบมันแต่มันขาดบัดนี้เนาะ อ๋อ ดีเท่าว่าอ่าแล่นเข้าไป บอกเพิ่นหยุดก่อนกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะซันแมนปะโต อ่าไม้นี่ก็เป็นเป็นไม้ของทางอันหลวงพ่อเนาะพี่น้องเนาะทางยาพ่อพี่น้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้อัน อ่ามาซื้อเนาะพี่น้องเนาะซื้อไว้พี่น้องเอ้ย
ผูกนี้แล้วผูกนี้แล้วผูกนี้แล้วให้ผูกนี้กูแล้ว ผูกนี้แล้วเออผูกนี้พอชู้กันเนี่ยผูกนี้ดึงผูกนี้เนี่ย
มาซื้อไว้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดโป่งพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันลงมากับเขาก็แล่นเลยเนาะ อ๋อคันจะตั้งมา
อ๋อถือว่าผู้นี้ก็ อ่าใจพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า อ่าไม้บักแล้วเพิ่นยังกล้าขึ้นไปอยู่นี่เนาะโอ้ย
ทบทบเครื่องเนี่ยไปยังบอกได้แบบนี้ อ๋อเชือกใหม่แต่ว่ามันมีมีอยู่แต่ว่าเชือกมันไม่แบบเขาเรียกแบบ
หมื่นห้าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าซื้อได้หมื่นหมื่นหมื่นสองเนาะทาง ทางยาพ่อเพิ่นว่ากินนี่เนาะ
ขาดพูดด้วย
ไอ้ดอกอันนี้ ตามเต็มนะ ผมว่าความเรื่องแห้งแบบมัน มันน้อยไปแต่ดึงไปดึงไป
อืม
มาหกมาหกแห้งงานมัน ดึงลงกับปานได้เสือกบ่
ค่อย มันมีหนาที่เนาะค่อยๆลูดไปเรื่อยกันไปนะ
ป้าคนนี้
เอาต้นได้ดินี่
ป้าคนเออตัวนั้นแล้วตัวนั้น
เด้อ เอายันมาก่อนยันมาก่อน
เออ
บ่ได้ <laughs> บ่ได้
อ๋อฉันเอาใหม่ยันถูกหลบ
เด้อเด้อ เด้อ
เอาข้ามไว้สุด
โอ้ย อันผู้ดึกก็ได้เนาะ
ไปแล้วออก
ตั้งโยกเนาะ
มันไปมันกระตุกลงน้ำตุกลงน้ำ
มันมาทำมันคือ
อืม ไปเฮ็ดโป่งเนาะวันนี้เนาะ
เออ
โดย
เฮ็ดไม้
เจาะโป่ง
เจาะโป่งไปเลยเจาะเลย
โดย เพิ่นเอาไปดูเพิ่นแล้วมันดัง โดย
เอาเนาะ เอาเบิ่งกันไปไกลๆเลยเด้อนะพี่น้องเนาะ เยอะเยอะ หนึ่งสองไป อืม สาธุ อ่าปลอดภัยดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่แล้วแขวน้อยมาใส่
อ๋อ
เขายกเขาอยู่
โอ้ย
ตัวห้าเดือมัน
โอ้สำนี่
อืมแกนเพิ่นเนาะ
เลยเอากงนี่เลย
ห้าเดือมันลงมัน
ลงบัดมัน
อ๋อ
โอ้ไปเจ้าไปเอาเรือเองเต็กแล้วขับไปเอาเรือมันลงอ่ะ
โอ้ย
เต้นดองแล้วเจ้า
เอาเรือลงแล้วแล้ว
เออมันเต้นดองแล้วเจ้าจะเฮ็ดไง
ขับโซ่ตัดโอ้ยขับโซ่ตัดมันเละขาดจะเหิง
บ่แม่นคือโชว์คนเฮ็ดเขาเดียวเลยโอ้เขาเดียว
เนาะ
เด็กเขาว้าโอ้เขาเดียวเล่นอันนี้เอา
แต่ว่าแต่ว่านี่ยังนั่นอยู่เนาะ
ได้อยู่น่ะสี่สิบ
มันยังบ่ใหญ่ปานใดเด้
ยังยังนาอยู่
น่ะสามสามสิบน่ะสี่สิบ
ตัวนี้บัด
โซ่เขาห้าเดือมัน
อ๋อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ปลอดภัยพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนแรกบ่โต
โอ้ย
เต้นเด้
เนาะ
รอฉันเสียสิมาคุณอะไรบ่
ตัดได้ซะ
ตอนนี้เก่าไว้เด็กเขาบาดเดียวเลยนี่
บ่รอนกูว่าเอาดอกเอาแต่ละมัน
<laughs> ต่อต่อกันสิคุดเอาว่าบาดนี่โอ้เนาะ
ไอ้ตาคอยคอยแล้ว
แน่มัน
ตัดน้อย
เออขุดเอาเลยเนาะ <laughs> สิขุดเอาต่อบาดนี่เนาะโอ้ <laughs> เราถือว่าลงมาอย่างปลอดภัยเนาะเออเมื่อกี้นี่ก็โอ้ยบาดเสียน้ำอยู่
แกใช้เชือก
แก้แก้เชือกซะเอาตัวนี้บัด
ตัวนี้
นี่เฮ้ยเอานี่ลงนี่
ที่สอง
เอาลงนี่
เอาลงนี่ลงนี่
เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวน
เออปลูก
เอาลงนี่ลง
จะดี
เฮ้ย
น้ำอยู่ในเฮือนออกมาเลยนะ
เล่นอยู่ในตะกร้ารถพร้อมนะเด้อน้ำในแพ็คหนึ่งอยู่ห่ะ
เดี๋ยวแม่น้องนุ่นไปเอาเนาะ
แม่ไปเอาไป
เอาให้แม่ทำเจ้านะ
เออเอาน้ำเอาน้ำมาให้เพิ่นซื้อมาอยู่แพ็คหนึ่ง
เจ้าว่าไปช่อยบ่แม่นโชว์ช่อย
ลงมาเลยฉันว่า
บ่แม่นโชว์ช่อยเด้
โอ้ยกินหัวใจยังมีอันต้มเชือกขาดนะเป็นชับบัด
โอ้เนาะมันโดด บ่บ่บ่ได้กวดเบิ่งเชือกก่อนบ่ต่อขึ้นไป ซื้อซื้ออยู่แต่ว่ามันมันแบบว่า
มันบ่เห็นบ่มันเหลา
เออเฮามันตัวนั้นมันใกล้เคียงคือเขาเจ้าต่อสินะ
แม่นนั่นแหละ
ใช้บางตัว
มันเป็นคือมันเป็นคือไผไหม้นี่นะ นี่
ไม่อยากขาดนะพอแห้ง
เออมันเป็นคือไผไหม้นี่เด้
แม่นนั่นแหละ
อ๋อตัวว่ะ
ย่างซอยได้บ่เนาะบ่ได้ปีมันนี่
โอ้
ปีหน้า
พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเห็น อ่าเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบชัดเจนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าไหม้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ไม่
โดย
ใกล้เฮือนเพิ่นนี่แหละ
โดย
ถือว่าลงอย่างปลอดภัยเนาะ
เนาะ
เออยันว่าใกล้เฮือนใกล้ชานเนี่ย ล่มที่เฮือนชานเนี่ยความปลอดภัยเพิ่นจะบังออกแต่
หน้าเฮ้ย
โดย
ข้างเฮือนเพิ่น
หน้าเฮ้ย
โดยโดย
ใหญ่เติบอยู่
หน้าหน้าทรงสิใหญ่อยู่นี่นะ
เป็นความกำลังใจให้อืมและผู้ใกล้เฮือน
หน้า
สี่สิบบ่
ใกล้ชานไม่ตอกขอกตา
เออ
หน้าสี่สิบเนาะ เพราะว่าน้อย
แบบว่าเพิ่นสิเจาะเจาะบ่เฮ็ดโป่งอะ
บ่ได้เช็ดโปงเลยมันกะเจาะแล้วอ่ะ
เจาะเฮ็ดปูน
อ
เจาะอยู่แล้ว
เจาะ
ืม
นะ
นอนนี่นะหอนี่เนาะตันนี่เนาะ
เออกะจะเอาจักเม็ดสองเม็ดบ่
อืม
เฮ็ดโปงบ่ฮอดนะสองเม็ดเม็ดเม็ดห้าหกสิบเนี่ย
อยู่แล้วเผื่อไว้บ่เผื่อเกียนผู้นี้
เฮ็ดโป่งอยู่ในวัดเนาะ
เกียนมันก็บ่ฮอดดอกพุ่นเกียนเกียนหน่อยๆน่ะ
บ่ มันจะทาน
คันว่าแกนมันคันว่าแกนนี่ก็แกนนี่เอาแต่แกนนี่เอา
เอายาไปได้นี่ มันมีหูเนาะ
อืม
คันว่าโมเม็ดก็เม็ดนี้เอาเม็ดห้าหกสิบก็ชั่วโมงนี้แล้วโปงน่ะเจ้าปันบ่เห็นเจ้าแขนตัวเร่งตัวเร่งบ่ฮอดนะพุ่นฮอดนี่เด้
แต่ก็ หมอกบ่ได้หนาได้พี่น้องเอ้ย หมอกหมอกนิ้วเดียวนึงเนาะ แม่นบ่บ่แซนเพิ่นฮ้องหมอกมันบ่นี่
โอ้ย
แม่นแม่น
เจ้ามาเอามองแกนนี่เจ้าก็ต้องแขเอาตัดอยู่พี่
เนาะนิ้วเดียวนึง
เม็ดเช้าให้พุ่นเนาะ
อ้าแก่นหนาพี่น้องเอ้ย
แม่เช้าโอ้ยแม่เช้าให้เกียนนี่ก็เอ้ยนี่
บ่นี่เฮาเบิ่ง
นี่เด้แม่เช้าน่ะ
บัดเฮาอันตัดตรงออกได้นี่ยังใหญ่เด้เนาะ
นี่ได้แม่เช้าได้
ใหญ่ๆได้
อ่า
เออก็ใช้นี่แค่รถนี่บ่เกินนี่ดอกไป
นี่หมอกบ่หนาเนาะ หมอกมันบ่ได้หนาปานใด
เชื่อบ่ เอาแล้วนะหัน
สู้กัน
อ่า
พูด
เรื่องเฮ็ดโป่ง
อีกต้นนี้บัดนี้พี่น้องเนาะจักสิได้หลายต้นนี้
โมเมนต์นี่โมเมนต์ปากอันนี้พี่ได้แกนนี่พี่เอาวางแกนนะเพิ่นว่าเอาแกนนี่พี่
โดย
นี่
นี่นี่
โอ้แก่นใจกลางนี่โลดเนาะ
เออเอาแกนนี่เอา
เอาละวันนี้แหละเม็ดเท้าแท้ลูกแท้
ตัวนี้เฮาก็ต้องเฮาเฮาออกเบิดเลยตัวนี้เนาะ
กายแม่เช้า ยาแล้วนะเอาเม็ดมาแล้วกับโมเมนต์นะ
กำลังสู้กันเรื่อง ความยาวพี่น้องเอ้ย
เม็ดแต่เม็ดแต่ยาวแล้วกับโมเมนต์นะไป เบิ่ง
เม็ดเท้าเอาเห็นแล้ว
เช้า
เอาวางนี่เลยวางนี่เลย
ปะเบิ่ง เออ สี่
เอาเม็ดมาแทกเบิ่งโลดบ่
แปด สิบนี่ สองอ่านอ่ามันเช้าขวดเลยนี่
เอาเพื่อไว้เห็นบ่
เบื่อไว้
น่า
แล้วแล้ว
โอ้ยนึงบ่
ได้เหรอ
ฮะ
เนาะ
จะว่าคือบ่ซ้ำกันบ่จักบ่
คือกลัวเขาว่ามันกลัวอยู่
คือคือ
บ่อันนี้เพื่อพี่เด้ไว้เนาะ
อ่าเพราะ
เพื่อไว้
บ่บ่ได้บ่เพื่อได้เพิ่นเพิ่นก็เอาเพิ่นก็เอาวางแกนนี่นี่เพิ่นก็เอาวางแกนชน
อันนี้พอละเอียด เออเพชรวัดเบิ่งดู
เบิ่งจับนี่เอาเอาวางแกนนี่เอา
ชนเอาหัน
เอามาเบิ่งแล้วแม่เบิ่ง
เออ เอา
เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางนี้ท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ปูนเพิ่นนี่ก็สร้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสน อ่ามื้อนั้นน่ะ ให้ทางพ่อน้องตายเพิ่นออกไปสั่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางบ่แสนออกไปเวียกข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยให้เพิ่นสั่งมาแล้วก็เอาเงินให้ทางพ่อน้องตายเพิ่น อ่าจ่ายค่าปูนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นเบิดปูนพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนก็เลยสั่งมาให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโตนี่เพิ่นคั่นห้องให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะนี่คั่นห้องแล้วทางห้องน้องตายนี่ก็เนาะ เป็นห้องโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าคั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าดินบล็อกเพิ่นนี่ก็เก็บ อ่าใส่เบิดแล้วพี่น้องเนาะมาเพิ่มอีกห้าสิบก้อนพี่น้องเอ้ย อ่ารวมทั้งหมดนี่ก็พอดีเป็น สามล้านสองแสนนี่แหละพี่น้องเนาะทั้งปูนทั้งหยังนะที่ว่าสั่งมาให้เพิ่น อ่าเฮ็ดเนาะ ให้รอบ ในรอบนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพู้นแหละเดี๋ยวบักไม้มักตอกแล้วเดี๋ยวสิให้ทางพ่อน้องตายเพิ่นขอบคุณขอบคุณทางพ่อกับแม่ใจดีเพิ่นเนาะที่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ช่วยๆมา เนาะ ถ้าเพิ่นบักไม้อีกต้นนี้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อกันต้นที่สองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไม้บ่ฮู้ว่าจักปีพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ บ่ฮู้ว่าไม้จักปี กะ ตามที่ว่าว่าแสนเห็นไม้นี่เนาะแต่ข้าวว่าแสนอยู่เรือนพ่อแม่นี่นะ ก็แต่ก่อนมันก็ยังบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ประมาณส่ำต้นนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นสาวไผ่นี่ ก็ถือว่าผ่านไปหลายปีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปวัด
ผู้บ่แทนเข้าพี่น้องพวกคุณเลย
มาไกลกู
อะไรเมื่อกี้เนี่ยฮะ
โอ้เนาะ
พวกคุณไปเลย
อยู่ท้ายหมู่อยู่ท้ายหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่
หายใจมอนนะเนาะเจ้าของเรือนเรา
แม่นแม่น ต้นนี้น่ะบ่ อ่า นั่นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะต้นนี้เนาะต้นนี้ติเนาะ
ต้มต้นง่ายอยู่ต้นนี้ใหญ่เลยเนาะ
อ่าต้นนี้น่ะมันใกล้แล้วก็ทั้งใกล้ทั้งใหญ่แล้วก็มีข้อผิดพลาดอีกหน่อยหนึ่งกี้นี่นะ
เสื้อขาดบ่
แม่น อ้าโธ่ จักสิว่าแนวใดกี้นี่เนาะ ใหญ่เติบอยู่บ่ตัวนี้
ได้ทั้งพี่แล้วปากโป่งว่าปากโป่งฮะเอาปากโป่ง
เอาตัวนี้แล้วปาดพุ่นแล้วปาดหาเพียงแล้วพุ่นน่ะ
อันนี้คือส่วนนี่ เพิ่มยาแม่นปากโป่งว่าเนาะ
บ่ปาดเพียงแล้วพี่
ปากเพียงก่อนแล้ว
เออ ให้เพียงให้มันงามโดนนะ
มันงามแล้ว
เนาะ
ยัง
ทิ้งยังเนาะ
เชียน
บ่ บ่ปาดแต่คานี้เด้ปาดคาแกนนี่เด้ปาดนี่
เออปลาแกน
นี่นะทางแก้เนี้ยผมแก้นี้
คาแกนมันนี่ เดี๋ยวเนี่ยคานี้คาแกนนี่นี่เอาคาแกนรถ
อืมตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้เนาะ
เออก็ได้อยู่ว่าแต่ว่าเอาคาแกนนี่
ตัวได้ยังสิเจาะอีกเนาะ ของปากมันว่า
คาแกนนี่เด้
เขายังย่อทิ้งคือเราอยู่นี่
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอยู่มื้อนี้ฮ้อนเลยมื้อนี้
อ่าโตเป็นจังไดช่วงอยู่บ่บัดนี้
โดย สบายดี
โดยช่วงแล้วบ่บัดนี้
ช่วงแล้วบัดนี้โอ้
<laughs> ช่วงคักปานหยังบัดนี้เนาะ
โอ้โธ่สวงวะเลย
ผู้หันน่ะวินาทีวินาทีที่แบบ
กั้นใจ
ป๊า
โอ้
โตวินาที
ตอนมันสิหักกันแหงหันใจบ่อยากลงเลย
อ่าตัวนี้น่ะยังยังธรรมดาอยู่ตอนนี้ตัว
โดย
ต้นใหญ่อะเนาะ
ตัวบาดแรกกันติ
โอ้ตัวตัวนั้น
ก็คือว่าแล่นไปบอกอันผู้บักนำบ่ทันนี่
โอ้บ่
จักสิว่าแนวใด
จักสิหงายขึ้นหรือว่าจักสิ
ได้แล้ว
บ่แซนจนห้องหยุดหยุด
ไปหน้าเด้
เชือกเส้นเดียวเนาะขาดเส้นหนึ่ง
หยุดพี่น้องเอ้ย
เอ
จังว่าป้าโธ่
อโต บ่หากเสื้อนี่มันขาดเส้นหนึ่งซื่อๆแต่ว่าอีกเส้นหนึ่งยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
ถ้าเราสิดึงต่อไปเลยก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันก็เฮาเฮา
ได้ หักมันก็บ่คัก
บ่กล้าเสี่ยงเนาะ
เออมันบ่คักปานใดหั้นน่ะ
จังว่าเข่งตัวนั้นไว้จังว่าผูกใหม่
อื
ใครอยู่ผู้ขึ้นก็ไว้อยู่
ม อ๋อตัววินาทีที่แบบนั่นดีๆเพียงเลยเนาะถ้ามัน
โดย
หงายพี่มันจักสิ้ว่าอะไรมุนเบิดแหละ
โอ บ่เป็นตาเบิ่งแหละ
โอ้ยเนาะจักกูสิว่าเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ จังว่าสว่างละบาดนี้หันใจมอนเลย
เออ งามแล้วบัดนี้เฮือนกันเนาะ
นอนกลางคืนก็เสียงบลาบลาบคันลมเนาะ
อ่า
มันบ่แม่นสิธรรมดาเด้
อืม เอ้าใบเพิ่นตีกันเด้ลมพัดเด้
ใบมันได้ แล้วก็หล่นเข้าไปบัดนี้แต่บ่ทันได้ก่อจอดหันหล่นเข้าไปกวดเอา
เออ เออแต่ว่าทางเรื่องไม้นี่ก็ขออธิบายนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นทาง
โดย
อ่ายาพ่อเพิ่นซื้อไว้เนาะซื้อลงไปเฮ็ดโป่ง
โดย
ในวัดในว่าแหละพี่น้องเอ้ยคือทางเงินยาพ่อเพิ่นว่าแหละถ้าว่าผู้ใดอยากอ่าร่วมบุญหรือว่า อ่าทำบุญนำก็แม่นได้เนาะอ่าร่วมได้เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดโป่งพี่น้องเอ้ย
โดย โดย เฮ็ดโป่งอยู่วัด
อ่าเฮ็ดโป่งอยู่ในวัดคือราคาไม้นี่เพิ่นว่าจะขาย ในราคาหมื่นห้าพันบ่
โดย
หมื่นห้าพันบัดนี้ทางเจ้าของเจ้าของไม้เพิ่นลดให้เท่าใดก็
ลดให้หมื่นสาม
หมื่นสามพันเนาะ
โดย
หมื่นสามพันอืมพอดีหมื่นสามพันเพิ่นก็
เพิ่นลดให้หมื่นสาม
เพิ่นก็ช่วยกันเพิ่นก็เนาะ
โดย
อืมๆช่วยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
เฮ็ดบุญนำ
ได้
เฮ็ดบุญนำกัน
กันเนาะ
ได้ได้
เพราะว่าสิซื้อไม้เข้า
อืม
สามหน่วยพุ่นได้ฮะ
วัดเด้
ได้สามหน่วยพุ่นบ่
โดย
เออพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดปลูก
บัดนี้แล้วก็เพิ่นสิไปจ้างเขาเสียนอีก
เพิ่น อ่า
เด้ทางยาพ่อเพิ่นกำลังวัด
เจาะ
เพิ่น
แทกเนาะ
วัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เพิ่นลงมาเบิ่งเองเลยบัดนี้เนาะ
แล้วก็สิให้ทางช่างเพิ่นบั้นเนาะ
อืมแม่นๆเพิ่น
โดย อันให้ผู้ตัดนั่นแหละจ้างเพิ่นสองแสนแล้วก็
อืม
บากลงมาแล้วก็ให้ตัดเป็นทอนไว้ให้แล้วเพิ่นเอารถมาเอาเอง
โดย อ๋อโดยๆ
อ๋อ ตัดเป็นโทนไว้ซื่อๆเนาะ
โดย เพิ่นตัดให้
เอ่อยังดีแต่ว่าทาง
มันจังเสียเอาขึ้นรถได้
อ่าทางพ่อเพิ่นซื้อเนาะซื้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเรา
โดย
โอ้ถ้าว่าเราซื้อเองนี่ก็บ่มีเงินเนาะ
โอ้บ่มีเงิน
โดยจักเราสิเอาไปเฮ็ดอิหยังเนาะค่าไม้ค่าตอกก็บ่เป็น
สิว่าได้ล่ะ อ่า
โดย
อ่า อ่าโต
แล้ววัดพ่อใหญ่อยู่พุ่นเพิ่นก็ สามพัน เพิ่นออกน้ำสามพันทำบุญเพิ่นก็ได้
สามพัน
โดย
สามพัน
สามพันบาท
อ๋อสามพันบาท
ปลายมัน
เอ่อ
ถือว่า นะพอนี่หมื่นหนึ่งพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่พุ่นนั่นเพิ่นเว้ากันเช้านี่เห็นเพิ่นก็ว่าออกให้สามพันแหละให้บักโลเดอร์มื้อนี้เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่าเพิ่นสิออกให้
โดย
ประต่างอ่า
สามพัน
โดย
ช่วยกันเนาะเฮ็ดบุญไปเลยเนาะ
โดยเพิ่นก็ทำบุญอีก
อื
วัดเลยพี่น้องเนาะ
เข้าวัดเพิ่นว่าตัวนั้น
มโดยโดยโดย
โดย
เอาเนาะ
สาธุนำแล้วซะเนาะว่าแซ่นเนาะ
อนุโมทนาบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
เป็นคือว่าแหละเราเฮ็ดได้วันละว่าเฮ็ดได้วัดได้ว่ามันก็ อ่า สู่ลูกสู่หลานเนาะเพิ่นเฮ็
แม่น
โดย
ดพวกนี้นะพวกกอง
ลูกชั่วหลาน
อืมต้อง
จนโอ้ยรุ่น
แม่นนั่นแหละ
พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจนลืมหมดแหละ
เออ ถ้าว่าเราเฮ็ดในเฮ็ดในวัดในวานะมัน
รุ่นหลานรุ่นเล่นรุ่นล้านเพิ่นแหละ
เออ
เออเฮ็ดโปงเฮ็ดหยังสิโอ้ยโดนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเฮ็ดโป่ง
อ่าโปงเที่ยวเพิ่นทางปัจจุบันนี่ก็จักเป็นแต่
ปลูกแต่หึงปานใดเลยเนาะ
เนาะจักแต่โดนปานใดยัง
แต่เฮิงเติบแล้ว แต่เฮิ
แต่เราบ่ทัน
โปงๆอยู่
งเติบแล้วแต่บ่ทันได้เกิดพุ่นแหล้วเนาะ
ได้เกิดเลย
<laughs> เอออย่างนี้
เลยจนเพิ่นอยากเปลี่ยนใหม่หั้นแหล้วว่า
สี่ห้าสิบปี
เออสมมุติเพิ่นจะ
แซ่นเลย
จนเพิ่นอยากเปลี่ยนใหม่หั้นแหละ
เปลี่ยนใหม่ อ่า
โดย
อ่าบัดนี้ก็ปูนเด้เพิ่นได้ได้ปูนเพิ่นน่ะ
ปูนเอามาแล้วว่านนี่สองตน
อืม สองโตนบ่
โดย
สองโตนเนาะ
สองต้นหันเป็นเงินหันสามล้าน สอบหนึ่งเจ็ดสิบห้า
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
โดย
ป๊า
อ้าว
ดปูนเขียวได้นี่เนาะ
ปูนเขียวกระทิงกระทิงเขียว
อ๋อขึ้นแล้วบัดเนาะว่าแซ่นเนาะ
โต๊ะ ขนาดปูนเขียวยังเจ็ดสิบห้า
กระทิงเขียวไปนำเอาอีก โทรบ่ติดบัดเอาเบอร์มาแล้วบัดโทรบ่ติดไปนำเอามาบัดนี้เลยเข้ามาพร้อมกันเลยวันนี้ แล้วก็มาก่อคันห้องหั่นแหละ
อืมๆๆ โดยมื้อนี้สิเฮ็ดหยังซะมื้อนี้สิ
มื้อนี้หันว่าสิก่อขึ้นให้มันพอซะว่าคันห้องฮะ
เอ่อกับโบกกับหยังเด้เพิ่นนั่นอยู่บ่
ยันบ่ได้โบกมื้อนี้ก่อก่อน
อ๋อก่อตัวนั้นก่อนเนาะ
โดยแต่ดินบล็อกก็มาหมดแล้ว
อ่ามีครบแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
มีแต่ว่า
แล้วก็ทั้งหมดน่ะสามล้าน
สามล้านสองแสน
สองแสนเนาะ
ดินบล็อกหันก้อนหนึ่งสี่พัน
อื
เออขึ้นแล้วเนาะ
ม
โดยห้าสิบก้อนสองแสน
ยังคักบัดนี้พี่น้องเนาะ
อืม
อือโต๊ะ
ขึ้นเมื่อไรได้เครื่องฮะ
เครื่องขึ้นเบิด
โอ้ขึ้นคุ้มมือ
<laughs>
ผู้ใดเฮ็ดเรือนนี่แฮ่งเบิด
โดยอ๋อ
ป๊าเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
หลายแล้วบัดนี้
เจ็ดสิบห้า
เนาะ
ตอนนั้นตอนนั้นได้
สอบหนึ่ง
อืม
ซื้อมาก่อนน่ะถือว่ายังได้ไคแหน่จักหน่อยอยู่อะนะ
ปูนแดงพุ่นใดก็ว่าเจ็ดสิบห้าเนาะ
แม่นอันนี้โลด
ปูนแดงยังแปดสิบ
ปูนแดงแปดสิบบาทนี่
อืมยังขึ้นไปอีกเนาะ
แปดสิบแล้วปูนแดงอันท่ามเบิ่ง
สอบหนึ่งจนสิฮอดแสนแล้วพี่น้องเอ้ย
ลึกก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โทเกือบแล้ว
หกสิบนี่คือสิบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้แล้วบ่มีแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้ บ่มีแล้วบาทนี่
อา
ปูนแดงเจ็ดปูนแดงแปดสิบปูนเขียวเจ็ดสิบห้าเนาะ
สองต้น เจ็ดสิบห้าโดย
อืมถามเพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดยโดย
ขึ้นคู่มือ
มี แต่ว่ามีที่ว่าเราสั่งมาใหม่นี่แม่น อันปูน ปูนเขียวเบิดเนาะ
โดยปูนเขียวหมดกระทิงเขียวเฮาแบบเฮา
อ๋อ
มีแต่โบกอย่างเดียว
อืมมีแต่บวกอย่างเดียวบัดนี้เนาะ
โดยปูนเขียวของแล้วก่อแหละแต่ว่าอันปูนอันนี้เฮาก่อกับคักคือกัน
อ่า อื
มันนุ่ม
โดยโดยโดย
ก่อสาบปูนเขียว
กะว่าได้ใดเนาะแบบสิ สิพออยู่บ่หรือว่าได้ใดเนาะ
พ่อจังว่านี่แหละตัวนี้
เฮ็ดไปนำเนาะมันสองข้างบ่ได้เนาะ
<laughs> เฮ็ดไปเบิ่งก่อน โดย
ทั้งนอกทั้งในพี่น้องเอ้ย
นอกในอีกก่อนสิว่าซั่นน่ะมันก็อยากสาบหน้าแน่อยู่
<laughs> เอ่อบัดอันนี้เด้อซะ อันเพิ่นโรงเยี่ยมนี่เพิ่นสิมาติดมื้อใด
พวงเอี่ยมมันเพิ่นยังติดไผ่บ่แล้ว
อ๋อ
บัดนี้ขึ้นไปนำเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่าติดยัง สามสี่ ดอกเพิ่นเพิ่นซื้อมาเพิ่มเลยเฮือนสตา
อื มอ๋อ
ติดหอบเฮือนบัดนี้ ดอกไผ่มันม่นฮะ
เอาอยู่เรือนอยู่เรือนอันตาตาเพิ่นบ่
โดย
อ๋อเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เห็นคือว่าเฮ็ดเสียกำแพงเนาะแต่เห็นเพิ่นเฮ็ด
โดยอันนั้นพวกนั้นต่างหาก
อ๋อ
พวกเฮ็ดกำแพงกันต่างหาก
เพิ่นเสียกำแพงแล้วก็ติดไฟต่างหากเนาะ
โดยผู้ติดไผ่ต่างหาก
อืมโดยโดยโดย อ๋อสาธารณะและสมื้อนี้ก็ลงมามื้อนี้ก็ลงมาเบิ่ง
โดย
อ่าตอนแรกน่ะว่าสิลงมาเบิ่งเรื่องปูนนี่แหละเนาะว่าสั่งมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดอะนะ
โดย มาเรียบร้อยเลย
มาก็พอดีมาอ่าเพิ่นกำลัง
โดย
เตรียมอึกทึกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า <laughs> อ๋อโธ่ว่าเพิ่นสิบักไม้แล้วเนาะนี่ว่า
โอ้เหยียบโอ้โอ้เหยียบน้ำเหยียบเหยียบแก้วได้ละ <laughs>
อ่าเปิดกล้องแล้วจนสิบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แล้วแม่นพลาดไปแล้วเนาะเออ
โอ้
แม่นเออ
เออมามาขอให้
เอาๆจั่งใดก็ดีอกดีใจเนาะกับทางอัน อ่าทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าได้สบายใจแล้วบัดนี้เนาะที่ว่าได้อ่าได้บักไม้ออกแล้วก็เรือนชานก็ก่อ
โดย โอ้สบายแล้วบัดนี้ โดย
เรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าเราค่อยเฮ็ดค่อยสาบไปบัดนี้เนาะค
โดย่
อยต่อเติมไปบัดนี้อะไรมันสิ
การรถ
จบสิงามก็ เฮ็ดไป
โดย
อืม
กูมือมีแต่ยางรอเอาซื่อๆยังวะแนมบ่กกใหม่บ่จักความเฮ็ด
<laughs> โยเนาะ
<laughs> โดย
เอาก็เท่านั้นแหละบัดนี้ได้เด้อเออจั่งใดก็โชคดีอยู่ดีมีแรงเนาะทางบ่แสนก็สิได้ไปเวียกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย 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 โดยโดยสบายดี
<laughs> โดยโดยโดย
โดย
เอาโอเคพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ บ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นขอบคุณขอบคุณทางพ่อกับแม่เนาะใจดีอยู่ทางต่างประเทศที่ได้ชดช่วยเข้ามาเรือนชานของทางน้องตายพี่น้องเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจนฮอดขั้นตอนป้าพี่น้องเอ้ย อ่าสาบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งก่อทั้งคุ้มหลังคาที่ว่าเฮ็ดในขั้นตอนนี้ก็คือ ถือว่า อ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าได้อยู่ได้เซาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นช่วยเข้ามาก็ถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะขอให้พ่อกับแม่โชคดีอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย เนาะตอนนี้เสียงจักเลยพี่น้องเพิ่นสิ อ่าปาดไม้หรือว่าบักไม้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบั้นเป็นท่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปบ่แสนแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ